สวัสดีครับ ผมลูกชาวนาพาเลาะครับมื้อนี้ก็ได้มาอัปเดตราคากล้วยของพ่อเอเนาะครับเนาะ เพิ่นบอกมาเปิดราคากล้วยเพิ่นเบิ่งครับว่าให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งว่าเพิ่นสิ เปิดราคาเท่าไหร่นะครับเนาะ อันกล้วยบ้านไหนฮะเนี่ย
ไอ้ บ้านชิพินครับ
บ้านเสียงพินครับหมู่ นะครับตำบล
บ้านชิพินหมู่หนึ่ง
บ้านเสียงพินหมู่หนึ่งนะครับพ่อเนาะ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ
ครับ
เปิดราคาครับกล้วยคนมีตัวงามเนาะครับเนาะ
ครับมีหลายตัวอยู่
มื้อนี้ก็ได้มาเปิดของ พ่อเอนะครับ ตัวนี้ เปิดโคมแม่ลูกนะครับเลยเนาะ
ครับ
โคมแม่ลูก สูงเท่าไรนี่พ่อ
สูง131บวกลบครับ
สูง131บวกลบเนาะครับเนาะ
ครับ
ไอ สถานะท้องนะพ่อเนาะ
ครับ
สถานะท้องโอ้กล้วยงามอยู่ครับผม
ท้อง6 เดือน
ท้อง6 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
อัตลักษณ์กล้วยใช่ชัดชัดครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อสองอ่องนะครับเนาะ กำไรขาสี่ข้าง งามอยู่ครับ หน้าเขาสวยครับ เขาเปิดดีครับผม แม่จุงยางเขาผีไงแม่ นะครับทั้งหน้าครับสวยครับกล้วยครับตัวนี้ หมอได้ครับหมอสามสี่เป็นแม่พันธุ์แม่บอกเลยนะครับเนี่ย นี่ครับไทยเพื่อนครับ หางเง่ากกหางเงี้ยเง่าล่ามดีครับผม นี่ครับผมไทยสวยครับ ลูกที่ไหนพ่อในท้อง
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกที่สองในท้องเนาะ
ครับ
โอ้ลูกที่สองแล้วยังสาวๆเลยครับยังสดครับกล้วยตัวนี้ครับ สดดีครับผม นี่ครับเล็บขาสวยครับ
โอ้ยมื้อนี้บ่ตื่นเจ้าได้มื้อนี้
เล็บขาสวยครับกำไรเพิ่นมีสีขางนะครับผม
ตาแต้มแก้มจับ
ครับสวยครับตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนครับ งามดีครับครับงามครับ พี่น้อง FC เกษตรกรผู้ใดที่สนใจก็ อยากเป็นแม่พันธุ์แม่บอกก็ เบิ่งด้วยกันนะครับ ตอนนี้ครับ ไทยชัดๆเลยครับผม สวยดีครับผม สูง131บวกนะครับแล้วบวกลบครับผม นมสีเต่านะพ่อเนาะ
ครับน้ำที่เต้าครับ
ครับนมสีเต่าสวย กกหางคนใหญ่ๆเลยครับกกหางใหญ่ล่ามดีครับเนี่ย อันนี้ลูกคนตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
ลูกพันธุปูครับ
ลูกคนตัวผู้เนาะ
ครับ
โอ้ทรงลูกดีนะครับ ทรงลูกดีครับพี่น้องลูกคนก็งามอยู่ครับผม หางใหญ่ กำไร มีหน้ามีหลังคือกันครับ ลูกคนนึกปีแล้วพ่อ
8 เดือนครับ
8 เดือนเจ้
ครับ
ลูกคน8 เดือนแล้วกันครับ โอ้งามอยู่ครับผมทรงลูกดีครับผม นี่ครับลูกชายเพิ่น เอาในท้องได้ทับไอ้ตัวใดไว้พ่อ
ครับเกาเจริญนะไปครับ
มีพ่อมัน ทับเก่าเจริญเจ้
ครับพ่อเกาเจริญ
ตัวนี้พ่
ตัวนี้พ่อบ้านๆครับ
อบ้านเนาะครับเนาะ
ลูกแรกพ่อบ้าน
โอ้ลูกแรกพ่อบ้านแต่ตัวในท้องนี่ทับเก่าเจริญไว้
ครับ
นี่ใบวิหลอดนะพ่อผมมองนะ
ครับมีใบอยู่ครับ
นี่แหละครับผม ลูกของเก่าเจริญครับที่มันทับไว้ในท้องครับ ก็ ทับวันที่10 เดือน 4ครับกำหนดคลอดก็ กำหนดคลอดวันที่30 เดือน 2ครับ65ครับผม เพิ่นก็มีใบมี หลอดมาการันตีนะครับเนาะว่าเป็นทับของลูกเก่าเจริญครับ ของบิ๊กไอฟาร์มครับ
มีสเต็ปเปิ้ลเย็บอยู่
พ่อเจ้าแบงค์แม่เขาหักนะครับเนาะ ก็สวยดีครับผม งามดีอยู่ครับผม
มีตำหนิ
มุ้ยตำนี้แล้วครับเนาะ
ครับผมมีครับ
ขาบ่ทก
ขาปทกปถอนหางปดอก
อ๋อหางบ่ครับผม กินยาดีป่ะครับผม
กินยาดี
ครับผมโอ้กินยาเก่งนะครับเด้อพี่น้องผู้ใดที่สนใจ
ไว้สด
เสี่ยวไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอก
แรก สองในท้อง
ไปพัฒนาต่อยอดก็ สนใจกระทักมานะครับเบอร์โทรมันสิถิ่มไปหลังคลิปเก่าแล้วครับผม ต่อยอดได้อีกไกลครับเพราะว่าควายยังสดครับลูกที่สองในท้องครับผม ลูกที่สองในท้องเนี่ยผมเป็นของไอ้เก้าเจริญพร้อมครับพ้นทับ หลอดไว้นะครับ รับประกันท้องแล้ววะเนาะ
ครับครับประกันท้องครับ
รับประกันท้องครับผม โอ้งามครับงามงามงาม
ย่างไอ้เบิ้ง
ไปได้ไกลนะครับเด้อเนี่ย เกษตรกร FC ผู้ใดสนใจเสียว ไปต่อยอดเป็นแม่พันธุ์แม่บอกก็ ทักมานะครับเนาะ รีบทักมาเลยนะครับเด้อเพราะว่า มัน สวยดีนะครับผม ผู้ใดที่เห็นแล้วก็รีบทักมาเลยครับ กล้วยบุ้ยตำนี้ครับ โอ้ขวนมันตกสวงดีนะครับเด้อ ขวนหาบเงินหาบทองอยู่ข้างหน้าข้างหลังตกสวงครับผม โอ้ขวนงามครับตกสวงทั้งซ้ายทั้งขวาบ่เนี่ย โอ้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับผม ขวนงามครับขวนงาม ขวนงามดีครับขวนจับดี กล้วยมุ้ยตำนี้ครับ
แมงกะบี้จับตาพร้อม
สีดอกเหล้าดีครับ นี่แหละครับผมหนาพ้นครับ มีรูปแมงกะบี้จับตาความครับเนี่ย ตาแต้มแจ่มจ้ำ อ่องข้อสวยครับ นี่ครับอ่องข้อเพิ่นสองอ่อง ข้าวใหญ่ดีครับผม นี่แหละครับเล็บโอ้เล็บสวย แข้งขาใหญ่ดีครับถ่ายชัดเลยครับเนี่ยถ่ายให้เบิ้งแบบว่า ให้พี่น้องได้เห็นได้ชัดเลยครับ
ย่าง
สวยครับผมสวย พ่อเปิดว่าราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยให้พี่น้องเขาได้ไปต่อยอดครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดเอาไว้115,000ครับ
115,000เนาะครับเนาะ โอ้พอแล้วก็
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้พร้อมครับว่า
ได้มัดมือครับ
ครับผมโอ้ต่อรองได้ครับผมพอแล้วใจดีครับว่าเปิดราคาที่115,000พี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักมานะครับเด้อลูกในท้องเป็นของเก้าเจริญ มีใบมีหลอดรับประกันครับ
เกษตรกรเลี้ยงได้ครับ
ราคานี่ราคาเกษตรกรครับเอื้อมถึงครับผม เพราะว่า เอาไปต่อยอดได้ อีกไกลครับลูกที่สองในท้องครับผม สวยดีครับนี่ครับ นี่ครับทั้งขางคน ถ่ายสวยนะครับเด้อ ถ่ายสวยดีครับนี่ถ่ายครับนี่ครับหางคนเง่าลามดีครับผม คนครับเลื่อยหัวเขาเลยครับหางคน เป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับสบายเลยครับหนึ่งงาม ลูกพ้นกันนะครับลูกพ้น
จับลูกได้บ่น่ะจับเด้อลูกมันน่ะ
โอ้ลูกกระเชียงอยู่ครับผม ลูกกระหู้ดีครับผม ลูกกระอ่องข้อสองอ่องกันครับ งามอยู่ครับผมลูกคนกันเลย
ต้องลูกดีครับ
ทรงลูกงามครับทรงลูกงามกล้วยแม่นะครับ แค่ปะจับนะโอ้บ่แค่ครับผม จับได้ครับผมจับได้ หูอยู่ครับผมหูอยู่เชื่องทั้งแม่ทั้งลูกได้ครับผม พี่น้องเกษตรกรผู้ใดสนใจก็รีบทักมานะครับเด้อ ราคาก็ ต่อรองกันได้เพราะว่า นี่แหละครับผมกินยาเนี่ยเก่งครับ เนี่ยครับทั้งหน้าคนครับ ที่อยู่ตั้งใจก็ว่าเฮ้ย บ้านเชียงพินเจอ
ครับบ้านเชียงพินครับ
บ้านเชียงพิน
ตำบลเชียงพิน
ตำบลเชียงพินอำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
จังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ
ครับ
เนี่ยครับ ที่ นี่นะครับสวยๆนะครับเนี่ย คลิปนี้ผมก็จะได้จบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ พี่น้อง FC ผู้ใดสนใจก็ทักมานะครับเด้อเบอร์โทรกับหลังคลิปไว้ก่อนแล้วผม ก็ รีบหน่อยนะครับเด้อคันเห็นแล้วครับผม สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ออนด้วยนะครับ